สืบเนื่องมาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้บริหารจัดการโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ซึ่งมีพระสงฆ์สอนศีลธรรมในสถานศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป ภารกิจในการสอนศีลธรรม มีเป้าหมายที่จะให้เด็กนักเรียนนั้นได้เรียนรู้ศึกษาพระพุทธศาสนา ทั้งที่เป็นเนื้อหาสาระ กิจกรรม ปริยัติปฏิบัติ และศรัทธาในพระรัตนตรัย ในระหว่างการเรียนการสอนนี้ พระอาจารย์ที่ชื่อว่าเป็นพระสอนศีลธรรม จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์การสอน มีสื่อการสอน ที่จะนำพาให้เด็กเยาวชนนั้น เรียนเรียนรู้ธรรมะในทางพุทธศาสนา ได้สะดวกง่าย และศรัทธาอยากจะเรียนวิชาพุทธศาสนาจากพระอาจารย์ ในระหว่างดำเนินการนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมใหญ่ชื่อว่ากิจกรรม มหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนา ได้จัดขึ้นในวโรกาสที่ คณะรัฐบาลและพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองพระชนษาหนึ่งร้อยปีของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งกิจกรรมนี้ได้ถูกจัดทั่วทั้งประเทศ สิ่งหนึ่งที่ได้ค้นพบจากการจัดกิจกรรม โรงเรียนพระสอนศีลธรรม หรือนักเรียน ได้เรียกหาสื่อการสอนที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบในการสวดมนต์หมู่ธรรมองสรพัญญะสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ได้เรียกหาต้นแบบคำกล่าวอาราธนาและคำถวายทานในพุทธศาสนพิธี ซึ่งสื่อการสอนประเภทนี้มีก็มีไม่เพียงพอมีจำกัด ถึงมีก็ไม่ทันยุคทันสมัย เมื่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดกิจกรรมใหญ่ ซึ่งมีผลปรากฏว่าเด็กนักเรียนทั้งหลายได้มาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก และในฐานะที่อาตมาภาพ เป็นผู้ประสานงานโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ได้พิจารณาเห็นว่า สิ่งที่เด็กนักเรียนได้มานำเสนอกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพุทธศาสนาอย่างหลากหลาย ล้วนแล้วแต่มีคุณค่ามีสาระ และเป็นสิ่งที่สำคัญที่นักเรียนได้นำเสนอ แล้วได้ตัวอย่างที่ดีที่สุด เป็นต้นแบบเป็นแบบเรียน ให้ บุคคลที่ ใคร่ในการที่จะ ฝึกอบรมและพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพุทธศาสนาเนี่ยสามารถนำเป็นแบบแผนนำไป สอนต่อนำไปสวดมนต์ต่อนำไปที่จะฝึกในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนต่อไปได้ ในที่สุดแล้วการจัดประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพุทธศาสนานั้น เราได้แบบอย่างที่ดี ในจำนวนนั้น คิดว่าสิ่งที่จะเป็นแบบ และก็เป็น ตัวอย่างในการที่จะเอาไปสอนให้กับเด็กนักเรียนได้เรียนรู้ได้ฝึกปฏิบัติและทำกิจกรรมแบบวิถีพุทธกัน มีอยู่สองกิจกรรม ที่จะทำเป็นแบบเรียนหรือสื่อการสอนนั่นคือกิจกรรมที่หนึ่งคือการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย กิจกรรมที่สอง กิจกรรมกล่าวคำอาราธนาและคำถวายทานในพุทธศาสนพิธี สองกิจกรรมนี้ต้องมีตัวอย่าง ที่เป็นแบบฉบับ หรือปฏิบัติเหมือนกัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหวังว่าสื่อที่ผลิตเพื่อการสอนศีลธรรมนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับพระสอนศีลธรรมและพระสงฆ์รูปอื่นๆคุณครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และเด็กนักเรียนหรือแม้กระทั่งบุคคลที่มีความสนใจสามารถนำไปเป็นแบบในการฝึกปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักสากลได้เพราะฉะนั้น อาตมาภาพในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงขออนุโมทนา เด็กนักเรียน ที่มาเป็นแม่แบบ บันทึกสื่อการสอนนี้ก็ขออนุโมทนาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านก็ขอเจริญพร
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สัง ฆังนะมามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ วิปติปฏิภา ยะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภา ยะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภา ยะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรค วินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง พระมาจาโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทาสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุ